ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเป็นกุ้งที่มีความปลอดภัยไม่เกี่ยวกับเรื่องของโควิดแน่นอนนะครับ ต้องเน้นย้ำกับท่านซึ่งเป็น ผู้บริโภคนะครับ ขอให้มีความมั่นใจว่าเราเราไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะบริโภคได้อย่างสบายสบายจากตลาดกลางขายส่งอาหารทะเลที่สมุทรสาครไม่ได้นะครับ เพราะว่ากุ้งก้ามกรามนี่เราเลี้ยงในพื้นที่จังหวัดตลาดป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับตลาดในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมกันทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้จะเป็นการสร้างความตระหนักให้กับทุกภาคส่วนได้เห็นความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่ให้เกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ และขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และก็บรรลุวัตถุประสงค์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม การทำความสะอาดตลาดป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับตลาดในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกันทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ณ บัดนี้ครับ
ท่านรองนายกอยู่ไหนท่านท่านนายอำเภอยางตลาดครับ ท่านรองนายกสาวสวยด้วยนะครับไปอยู่ไหน รองนายกเทศมนตรีตำบลโคกศรีนะครับทีมงาน ท่านนายกด้วยนะครับท่าน ท้องถิ่นจังหวัดนะครับเรียนเชิญ ไฟร้อนอยู่นะครับ ศูนย์อนามัยครับเชิญด้วยนะครับ เชิญเข้าเฟรมด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านนอกจากนั้น หลายท่านบอกอยากจะชิมกุ้งแล้วนะก็ชิมได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังจากที่ท่านประธาน นำชิมนะครับเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ตักอาหารเองหรือพนักงานของโรงแรมเขาก็จะตักอาหารให้แต่พวกเราเนี่ยจะต้องสวมถุงมือด้วย เดี๋ยวท่านผู้ว่าท่านจะปอกเปลือกเลยครับ แต่เพราะว่ามันมันนี่ นี่นะครับท่าน ผู้ว่าโชว์โชว์ทั้งตัวครับปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ปอกเปลือก เอาแขนเอาขาออกชาวตลาดน้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ หน้ากากนะครับครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เปิดหน้ากากท่านเดียวก็ได้นะครับ ต้องครับโอเค ครับจับภาพเลยนะครับปรบมือหน่อยพวกเรานี่ปลอดภัย ไร้โควิดต้องกุ้งกาฬสินธุ์ อร่อยมากนะครับ นี่นะครับ ปีใหม่พอดีเลยนะครับ อยู่โคกสีนี่เองเนื้อแน่นแน่นนะครับ กุ้งเนื้อแน่นนะกุ้งนะท่านนายอำเภอนะ เนื้อแน่นเนื้ออร่อย ด้วยนะครับ และกินกุ้งที่นี่มีคนแกะให้พร้อม ไม่ต้องแกะเอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ช่อง เจ็ดช่องสามเดลินิวนะครับ พี พี ที วี นะครับที่มากันมาหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะเป็นทีมงานที่ไปไหนไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ